ทำไมถึงตัดสินใจเลิกดูสื่อลามกครับ
ผมรู้สึกว่าผมไม่สามารถที่จะตอบสนองต่อเรื่องของเพศหรือว่าความอยากตรงนั้นได้ มันก็ทำให้ผมหงุดหงิด ผมมีอารมณ์โมโห อารมณ์ร้าย แล้วก็ไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ ความสัมพันธ์ของเราพ่อแม่ลูกนั้นแย่ลงไป ผมก็เลยตัดสินใจ ที่จะเลือก แล้วก็สารภาพกับภรรยาจริงๆว่าผมเสพสิ่งเสพติดแล้วก็อยากจะเลิกมันจริงๆ เพราะว่า ผมคิดอยู่อย่างหนึ่งคือถ้าผมไม่เลิกผมจะส่งบางสิ่งบางอย่างต่อไปให้กับลูกชายของตัวเอง แล้วผมไม่อยากให้ลูกผมเดินเข้ามาในถนนสายสีดำที่เต็มไปด้วยความโกรธโมโห แล้วก็การล่วงประเวณีที่ไม่รู้จักการให้คุณค่าของคนอื่น นั่นเป็นเป้าหมายหลักเลยที่ผมแบบยอมกับพระเจ้าจริงๆว่าขอพระเจ้าช่วยผมจริงๆ
เรื่องหัวใจของพระบิดาช่วยเราอย่างไรบ้างครับ
การที่เราเข้าใจถึงหัวใจพระบิดาคือ เราจะเข้าใจว่าใครคือผู้สร้างพระเจ้าหรือว่าพ่อของเราสร้างเรามาเพื่ออะไร แล้วสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้ผมหลุดพ้นจริงๆคือ มันทำให้ผมเห็นว่าพระเจ้าไม่เคยจดจำความผิดของผม แล้วพระเจ้าไม่เคยปฏิเสธผมเมื่อผมล้มลงในสื่อลามก แต่พระสัญญาของพระเจ้าที่มีต่อผมก็คือพระเจ้ายังจะคงให้เป็นจริง และจะยังคงทำให้สำเร็จ ว้าว ขนาดผมล้มแล้วล้มอีก พระสัญญาของพระเจ้า ที่มีต่อผมก็ยังคงอยู่
มีวิธีในการเลิกดูสื่อลามกและฟื้นฟูอย่างไรบ้างครับ
หนึ่งเลยคือต้องตัดสินใจเด็ดขาดที่จะ อยู่ในแสงสว่าง เราต้องกล้าที่จะเปิดเผย แล้วกระบวนการที่เปิดเผยก็คือผมเลือกที่จะสื่อสารกับคนที่อยู่ใกล้ตัวที่สุด คนที่ไว้ใจได้ที่สุด นั่นก็คือภรรยา step ที่สองที่ต้องทำคือ หา ผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ ที่จะคอยช่วยและก็อธิษฐานเผื่อเรา เราต้องเปิดเผยกับทีมของเรา กับเพื่อนร่วมงานของเรา เพื่อที่จะให้เขาช่วยเช็คดูชีวิตของเราว่า เฮ้ย เราโปร่งใสจริงไหม เฮ้ย เขาไปทำอะไรในที่ลับไหม คือจะต้องมีหูมีตาหลายๆที่เพื่อที่จะช่วยเซฟเราไว้ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเพิ่มเติมคือ อย่าปล่อยให้ตัวเองอยู่โดดเดี่ยว อย่าปล่อยตัวเอง หรืออย่าให้ตัวเองอยู่ใน ที่ลับๆที่มืดๆคนเดียว คนที่มีปัญหาเรื่องเพศควรที่จะใช้เวลากับคนอื่นให้มากที่สุด
หลังมีอิสรภาพจากสื่อลามกแล้ว ชีวิตเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างครับ
ก็หลังจากที่ได้รับอิสระ จากการเสพสื่อลามกนะครับชีวิตของผมนี่ผม เปลี่ยนไปเยอะมากเลยผมกับภรรยาเรามีความสนิทสนมกันมากขึ้นการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่ในครอบครัวจริงๆพระเจ้ารื้อฟื้นความสัมพันธ์ของผมกับลูกชายผมรู้สึกมันเป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่มากๆที่พระเจ้ารื้อฟื้นความสัมพันธ์โดยเฉพาะสิ่งแรกเลยพระเจ้ารื้อฟื้นในเรื่องของสถาบันคำว่าครอบครัว
ถ้าวันนี้ยังเสพติดสื่อลามกอยู่ คิดว่าชีวิตณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ผมคิดว่าชีวิตของผมยังคงเดินอยู่ในความมืดเป็นคนที่ไม่รู้จักการให้เกียรติคนอื่นแล้วก็ไม่รู้จักคุณค่าที่แท้จริงของตัวเองแล้วก็ผลที่จะตามมาก็คือความสัมพันธ์ในครอบครัวนั้นก็คงไม่ดีแล้วก็พันธกิจที่ทำ ก็คงเป็นแค่รูปแบบของการทำงาน ไม่ได้แบบถวายเกียรติให้กับพระเจ้าจริงๆ
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเราทั้งสองคนโปร่งใส จะรับใช้พระเจ้ามากแค่ไหนไม่ได้หมายความว่าจะไม่ได้ต่อสู้กับสิ่งนี้
สื่อลามกเนี่ยเป็นการทดลองที่ไม่ได้เลือก
ถ้ามีใครที่ต่อสู้ในเรื่องนี้ ในเรื่องสื่อลามก คุณไม่ได้โดดเดี่ยว